และนี่ที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหน้านะคะ ก็คือฝาแฝดค่ะ ให้ทายสิคะว่าคนไหนคือโอโมและคนไหน คนไหนคืออะไรนะ คือน้องโอปอ ลองหันมานะคะหนึ่งสองสาม <laughs> คุณทายถูกกันหรือเปล่าคะ
เฮ้ยคือบ้า รายการมีสาระมากเลย
รายการมีสาระตอนนี้เราอยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยเพราะว่าฝนตก ซึ่งขณะนี้เวลากี่กี่โมงแล้วกี่ทุ่มแล้วคุณ
เท่าเมื่อวานค่ะ
ถ้าเมื่อวานใช่ไหมคะ ก็แบบว่าเขาให้เขาให้เข้าหอแล้วนะคะ แต่ว่าพวกเราก็ยังกินข้าวอยู่หน้ามอ
ดูโทรศัพท์วิงวิงวิบวับแวววาว
สังเกตได้ว่าหน้ามอฝนกำลังตกอยู่
ตอนนี้เที่ยงคืนเที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วค่ะ
เออเคยอะไรอ่ะลูกหมี เคยอะไรอ่ะ
อะไรนะคะ
เคยอะไรอ่ะ
อะไรนะคะ
คือคือหอปิดห้าทุ่ม แต่เราออกมาจากหอตอน ห้าทุ่มครึ่งใช่ไหม
อือฮึ
เที่ยงคืน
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 ครึ่ง
กินหมดแล้วอ่ะ
อ่านนะ กดอ่านค่ะ ห้ามยืมซื้อเองบ้างนะอีสัตว์จากใจหนูค่ะ